ราศีกับไพ่ทาโร่ Major สิบสอง ใบ Minor สามสิบหก ใบ ศาสตร์ตะวันตก ราศีมีทั้งหมด สิบสอง ราศีนะครับ ไล่เรียงตั้งแต่ราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม มีน สิบสอง ราศีนะครับ ก็ถ้าสร้างรูปขึ้นมาจะเป็นรูปวงกลมจักรราศีนะครับ เอาเส้นแนวตั้งสองเส้นผ่ากลางลงมา เอาเส้นแนวนอนสองเส้นผ่ากลางวงกลมมา จะเกิดช่องทั้งหมด สิบสอง ช่องนะครับ เทียบกับนาฬิกาวงกลมที่แขวนผนังนะครับ เลข สิบสอง เลข สิบเอ็ด เลข สิบ เลข เก้า ไล่เรียงตามราศีแนว ทางซ้ายมือมานะครับ วนซ้ายนะครับ ก็จะไล่เรียงมาตามราศีเมษ พฤษ พฤษภ มิถุน กรกฎมานะครับ ได้รูปแล้วนะครับ แล้วในส่วนที่เราจะพูดแต่ละช่องนะครับ ก็จะมีพูดว่าเป็นราศีอะไร มีไพ่ Major อะไรอยู่นะครับ แล้วมีไพ่ Minor อะไรอยู่บ้าง แต่ละช่องจะมี Minor ทั้งหมด สาม ใบ สิบสอง ช่องก็จะมี Minor ทั้งหมด สามสิบหก ใบนะครับ แล้วมีดาวที่แปลงจากไพ่ Minor เนี่ย ก็จะมาประกบกับไพ่ Minor ด้วย แต่ละช่องก็จะมีดาวอยู่ สาม นะครับ สาม ดวงด้วยกันนะครับ ก็มาเริ่มจากช่องที่หนึ่งนะครับ ราศีเมษนะครับ อยู่เทียบได้กับ สิบสอง นาฬิกานะครับ เป็นธาตุไฟนะครับ เป็นต้นธาตุนะครับ ธาตุไฟเปรียบได้กับไพ่ไม้นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Major ก็จะเป็น The Emperor หน้าไพ่เลขสี่นะครับ ส่วน Minor จะเป็น สอง ไม้ สาม ไม้ สี่ ไม้นะครับ ดาวจะเป็น สาม หนึ่ง หก ถ้าเทียบจับคู่แล้วก็จะเป็น สอง ไม้ก็คือ ดาวอังคารในราศีเมษ สี่ สามไม้ก็จะเป็นดาวอาทิตย์ในราศีเมษ สี่ไม้จะเป็นดาวศุกร์ในราศีเมษนะครับ ทบทวนเฉพาะช่องแรกนี้นะครับ ราศีเมษธาตุไฟต้นธาตุเทียบได้กับไพ่ไม้ Major เป็น The Emperor หน้าไพ่เลขสี่ Minor เป็น สอง ไม้ สาม ไม้ สี่ ไม้ แล้วดาวก็จะเป็น สาม หนึ่ง หก นะครับ ต่อไปช่องที่สอง ราศีพฤษภธาตุดินกลางธาตุไพ่ Major ใบที่ห้า The Hierophant Minor เป็นห้าเหรียญหกเหรียญเจ็ดเหรียญดาวจะเป็นสี่ สอง เจ็ด ห้าเหรียญคือ ดาวพุธในราศีพฤษภ หกเหรียญคือดาวจันทร์ ในราศีพฤษภ เจ็ดเหรียญคือดาวเสาร์ในราศีพฤษภนะครับ ผ่านไป ช่องที่สามราศีเมราศีมิถุนหรือราศีเมถุนนะครับ เป็นธาตุลม ปลายธาตุ Minor คือเลขหก The Lover นะครับ Major คือเลขหกนะครับ The Lover ส่วน Minor คือแปดดาบเก้าดาบสิบดาบ ดาวห้า สาม หนึ่งนะครับก็ คือ แปดดาบได้ดาวพฤหัสในราศีมิถุนเก้าดาบ ได้ราศี เก้าดาบได้ดาวอังคาร ในราศีมิถุนและสิบดาบได้ดาวอาทิตย์ในราศีมิถุนนะครับ ช่องที่สี่ราศีกรกฎ ก็จะเป็นธาตุน้ำต้นธาตุนะครับเป็นไพ่ถ้วย ส่วนไพ่ Major จะเป็น The Chariot หมายเลขเจ็ดนะครับ Minor จะเป็นสองถ้วยสามถ้วยสี่ถ้วยดาวจะเป็นหก สี่ สองนะครับสองถ้วยจะเป็นดาวศุกร์ในราศีกรกฎสามถ้วยจะเป็นดาวพุธในราศีกรกฎสี่ถ้วยจะเป็นดาวจันทร์ในราศีกรกฎนะครับ อ่าตอนนี้เรามาทบทวนสี่ช่องนี้ด้วยกันนะครับราศีเมษพฤษภมิถุนกรกฎนะครับ จะเห็นได้ว่า จะเป็นต้นธาตุกลางธาตุ แล้วก็ปลายธาตุแล้วก็มาต้นธาตุอีกทีหนึ่งนะครับส่วนถ้าเป็นธาตุเนี่ยก็จะไล่เรียงมาจากไฟดินลมน้ำซึ่งถ้าเกิดไล่เรียงสิบสองราศีก็จะเป็นไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำนะครับ แล้วส่วนไพ่ Minor ก็จะเรียงกันไปเป็นสอง สาม สี่ช่องแรกช่องที่สอง ห้า หก เจ็ด ช่องสาม แปด เก้า สิบแล้วช่องที่สี่เป็นต้นธาตุอีกทีก็จะเป็นสอง สาม สี่แต่จะแปรผันตามกับธาตุนะครับขอย้ำว่าธาตุไฟเป็นไม้ ธาตุดินเป็นเหรียญธาตุลมเป็นดาบ ธาตุน้ำเป็นถ้วยนะครับ โอเคต่อไป ราศีที่ห้า ราศีสิงห์ นะครับ ราศีสิงห์คือ ธาตุไฟกลางธาตุไพ่ Major หมายเลขแปด Strength Minor ห้าไม้หกไม้เจ็ดไม้ ดาว เจ็ด ห้า สาม นะครับ ห้าไม้จะเท่ากับดาวเสาร์ในราศีสิงห์หกไม้จะเท่ากับดาวพฤหัสในราศีสิงห์เจ็ดไม้จะเท่ากับ ดาวอังคารในราศีสิงห์ ราศีต่อไป ราศีกัน ธาตุดิน ปลายธาตุ Major หมายเลขเก้า ไพ่ The Hermit ฤาษี Minor แปดเหรียญ เก้าเหรียญ สิบเหรียญ ดาว หนึ่งหกสี่ จับคู่ดาวกับไพ่ Minor ได้ แปดเหรียญ เป็นดาวอาทิตย์ในราศีกัน เก้าเหรียญ เป็นดาวศุกร์ในราศีกัน สิบเหรียญ เป็นดาวพุธในราศีกัน ถ้าสังเกตนะครับ ตอนนี้หกราศีนะครับ เลขหน้าไพ่จะเรียงกันเลย ตั้งแต่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไล่เรียงกันมาทั้งหกราศี ตั้งแต่เมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันเนี่ย จะไล่เรียงเมื่อกี้นะครับ มาตั้งแต่ The Emperor The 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 Hierophant The Lover The Chariot แล้วก็ Strength แล้วก็ The Hermit นะครับ ไล่เรียงกันมาเลยนะครับ แล้วส่วนดาวตัวหน้าก็จะไล่เรียงกันมาเลยนะครับ เป็น สาม หนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับ พอถึงเจ็ดก็จะขึ้นหนึ่งใหม่นะครับ ส่วนสำหรับดาวนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ราศีที่เจ็ดนะครับ ราศีตุล ธาตุลม ต้นธาตุ ไพ่หมายเลขที่สิบเอ็ด Justice นะครับ เป็นไพ่ Major ส่วนไพ่ Minor จะเป็น สอง ดาบ สาม ดาบ สี่ ดาบ ดาวจะเป็น สอง เจ็ด ห้า จับคู่ได้เป็น สอง ดาบ กับดาวจันทร์ในราศีตุล สาม ดาบ ดาวเสาร์ในราศีตุล สี่ ดาบ ดาวพฤหัสในราศีตุล ราศีต่อไป ราศีที่แปด ราศีพิจิก นะครับ เป็นธาตุน้ำ กลางธาตุ เลขหน้าไพ่ สิบสาม The Death เป็นไพ่ Major ส่วนไพ่ Minor จะเป็น ห้า ถ้วย หก ถ้วย เจ็ด ถ้วย ดาวเป็น สาม หนึ่ง หก นะครับ ดาวสังเกตได้จะวนมาเหมือนราศีเมษละ เป็น สาม หนึ่ง หก เหมือนตอนราศีเมษเลยนะครับ มาจับคู่ได้เป็น ห้า ถ้วย เป็นดาวอังคารในราศีพิจิก หก ถ้วย เป็นดาวอาทิตย์ในราศีพิจิก เจ็ด ถ้วย เป็นดาวศุกร์ในราศีพิจิกนะครับ ราศีต่อไปราศีที่เก้านะครับ เป็นราศีธนู เป็นราศีธาตุไฟ ปลายธาตุ เลขหน้าไพ่ สิบสี่ Temperance เป็นไพ่ Major ส่วน Minor เป็น แปด ไม้ เก้า ไม้ สิบ ไม้ เลขดาวเป็น สี่ สอง เจ็ด จับคู่ดาวกับไพ่ Minor เป็น แปด ไม้ เป็นดาวพุธในราศีธนู เก้า ไม้ เป็นดาวจันทร์ในราศีธนู สิบ ไม้ เป็นดาวเสาร์ในราศีธนู ราศีถัดไปราศีมังกร ธาตุดินต้นธาตุ เลขหน้าไพ่สิบห้า The Devil เป็นไพ่ Major ส่วนไพ่ Minor สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ เลขดาว ห้า สาม หนึ่ง จับคู่ได้เป็น สองเหรียญเท่ากับ ดาวพฤหัสในราศีมังกร สามเหรียญได้ดาวอังคาร ในราศีมังกร สี่เหรียญได้ดาวอาทิตย์ในราศีมังกร ต่อไป ราศีกุม ธาตุลม กลางธาตุ ไพ่หมายเลขที่สิบเจ็ด The Star เป็นไพ่ Major ส่วนไพ่ Minor เป็น ห้าดาบ หกดาบ เจ็ดดาบ เลขดาวเป็น หก สี่ สอง ห้าดาบเท่ากับ ดาวศุกร์ในราศีกุม หกดาบเป็นดาวพุธในราศีกุม เจ็ดดาบเป็นดาวจันทร์ในราศีกุม ต่อไป ราศีสุดท้ายราศีที่สิบสองคือราศีมีน ธาตุน้ำ ปลายธาตุ เลขหน้าไพ่สิบแปด The Moon เป็นไพ่ Major ส่วนไพ่ Minor เป็นแปดถ้วย เก้าถ้วย สิบถ้วย เลขดาว เจ็ด ห้า สาม แปดถ้วยคือ ดาวเสาร์ ในราศีมีน เก้าถ้วยคือดาวพฤหัสในราศีมีน สิบถ้วยคือดาวอังคารในราศีมีน ก็ครบทั้งสิบสองราศีเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ละช่องขอทวนว่าจะมีบอกชื่อราศี แล้วก็มีไพ่ Major หนึ่งใบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีไพ่ Minor สามใบไปเรื่อยๆเช่นกัน แล้วไพ่เม เอ่อไพ่ Minor แต่ละใบก็จะบ่งบอกถึงดาวประจำของไพ่ใบนั้นด้วยนะครับ จบครับ ขอบคุณครับ ไพ่กับ ราศีนะครับ